เป็นเครื่อง 1.5 ใช่แล้ว
ตัวนี้เลย
กับตัวนี้ Suzuki ตัวนี้เป็นเครื่อง 1.5 ตัว GL นะคะ ก็คือตัวรองท็อปนั่นเอง ปี 2012 ราคาอยู่ที่เท่าไหร่คะพี่ฟ้า
259,000 บาทค่ะ
259,000 บาท อันนี้เราแนะนำลูกค้าหน่อยว่าเงินเดือนเท่าไหร่ถึงจะได้เป็นเจ้าของคันนี้ได้
ถ้าลูกค้าอยากได้คันนี้นะคะ เงินเดือนเริ่มต้นอยู่ที่ 9,000 บาทค่ะ สามารถเป็นเจ้าของได้เลย
อ่ะฮะ ใช่แล้ว
ผ่อนค่างวดต่อเดือนอยู่ที่ประมาณ 4,500 บาท โดยประมาณใช่ค่ะ
ไม่เกินนี้ใช่ไหมคะ ผ่อนได้กี่ปีคะพี่ฟ้า
ผ่อนได้ 6 ปีค่ะ จัดเต็มถ้าลูกค้าเครดิตดีค่ะ
แล้วก็ดอกเบี้ยเขาเริ่มต้นอยู่ที่ประมาณ 3.25 นะคะ ตัวนี้เพราะว่าตัวนี้เป็นปี 2012 Suzuki Swift คันนี้ปี 2012 เป็นเครื่อง 1.5 แต่ว่ามันจะใช้งานได้
เครื่องยนต์ 1,500
2 ระบบก็คือติดแก๊ส LPG
ค่ะ
เพิ่มขึ้นมาอีกนิดนึง ไฟให้ดูเลย เพราะก่อนออกเราก็จะมีคีย์ทำความสะอาด เก็บรายละเอียดให้อีกทีนึง
ใช่ค่ะ
พวกยางอันนี้ก็ standard เดิมๆ ยางก็ถือว่าใช้งานได้อยู่เยอะเลยแล้วค่ะนี่ตัวนี้ก็มีปุ่ม
ยางใหม่ ใช่ค่ะ
Keyless Enter ด้วยนะคะ เราไม่ต้องแบบว่ากดรีโมทใช่
ไม่ต้องใช้รีโมทเลย
เราถือรีโมทยัดใส่กระเป๋ากางเกง เราก็จะเข้ารถแล้วก็กดตรงนี้ได้เลยใช่แล้วค่ะ
กดก็สามารถเปิดได้เลย
กดตรงเนี้ย เดี๋ยวเราให้ดูว่ารถเดิมขนาดไหนใช่
อันนี้ภายในค่ะ
ไฟของเขาก็จะยังแบบว่าก็ถือได้ว่าเนาะก็ไม่น่าเกลียดอ่ะ
ยัง ใช่ค่ะ
ก็สภาพปี 2012ให้ดูนี่เลยค่ะ
รถปี 12
น็อตไม่เคยถอดไม่เคยไขเลยค่ะ นี่เลยให้ดูสภาพเดิมๆเลยค่ะ
เดิมๆเลยค่ะ
นี่ก่อนออกเดี๋ยวเราทำให้วิ้งค่ะ แต่ใครที่หาแบบว่าลดราคาไม่แรงมากแล้วผ่อนสบายๆเนาะกับ Suzuki Swift คันนี้เครื่อง
ค่ะ
1.5 ปี 2012 ราคาอยู่ที่เท่าไหร่คะพี่ฟ้า
259,000 บาทเท่านั้นค่ะ
ผ่อนเพียง 4,000 ไม่เกิน 4,500 บาทเนาะ
ใช่ค่ะ
72 เดือนก็คือ 6 ปีนั่นเอง
6 ปีผ่อนสบายๆเลยค่ะลูกค้า
ใช่แล้ว อันนี้เดี๋ยวเราให้ดูถังแก๊สตัวนี้จะลูกค้าจะติดแก๊สเป็นถังโดนัทนะคะ
อยู่ด้านล่าง
นี่เลยติด
LPG
ใช่ติด LPG ถังโดนัทก็คือ แบบว่า ตรวจเช็คสภาพมาพร้อม
ใช่ค่ะ
แก๊สก็พร้อมใช้งานก็คือเราตรวจเช็คมาเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราจะพามาดูด้านในกันของเขาก็อันนี้ก็เป็นเดิมๆออกจากโชว์รูมเลยนะ ก็คือตัว 1.5 เนาะโฉมปี
ใช่ค่ะ
2012 ก่อนหน้าที่มันจะเปลี่ยนมาเป็น 1.2
1.2
ใช่ ก็ลักษณะหน้าตาของเขาก็จะประมาณนี้ เรือนเข็มไมล์เขาจะตัวหนังสือใหญ่มากแล้วก็ชัดเจนมาก
ใช่ค่ะ
คือดูง่ายตอนกลางคืนเวลาขับใช่
ชัดเจน
ไฟจะส่องสว่างชัดเจนมาก แล้วก็
ประหยัดน้ำมัน
เกียร์ใช่ ให้พี่หนูพาดูก็คือนี่ขนาดนี้ยังมีปุ่มควบคุมเครื่องเสียงบนพวงมาลัยนะ
ใช่ค่ะ
อันนี้พวงมาลัยเดิมนะคะ ไม่เคยหุ้มใหม่ แต่ว่าก็ค่อนข้างใช้งานก็ถือได้ว่า
ตามสภาพค่ะลูกค้า
ตามสภาพค่ะ อันนี้ก็บอกได้ว่าตามสภาพก็คือเรียกได้ว่า 80% 90% เลย
ใช่ค่ะ
คอนโซลตรงกลาง
ยังถือว่าใหม่มาก
ใช่ ดูปุ่มฟังก์ชันภายในรถนะคะไม่มีรอยถลอก นี่เลยก็ถือ
แทบจะเหมือนไม่ค่อยได้ใช้งานเลยค่ะ
ใช่ นี่เลยยังอยู่ครบหมดเลยนะบางทีรถปี 2012 หายไปหมดแล้วนะ
ใช
พ่วกรอยนี้แต่อันนี้ยังอยู่ครบหมดเลย
ใช่ค่ะ
เบาะของเขาก็เป็นเบาะผ้า standard
เบาะผ้าเหมือนกัน
ใช่คอนโซลตรงกลาง พื้นรถก็จะมีพรมกระดุมใส่ให้
ใช่ค่ะ
ก็คือดูแลทำความสะอาดได้ง่ายอ่ะเดี๋ยวเราไปดูข้างหลังว่าเป็นยังไงบ้าง ข้างหลังนั่งสบายไหมคะพี่ฟ้า
นั่งสบายมากค่ะ
อันนี้ปรับขึ้นได้นะ เดี๋ยวหนูเลื่อนขึ้นให้
ด้านหลังนั่งสบายมากเลยค่ะลูกค้า
นี่เลย
นั่งได้5 คนอะ
ใช่แล้วเป็นรถขนาดเล็กแต่ว่านั่งก็นั่งได้เยอะ
ส บายๆเลยค่ะ ใช่ ใช่ค่ะ
เบาะข้างหน้าก็ปรับขึ้นได้อีกข้างหลังโอ้โห
กว้างอะค่ะ ถือว่ากว้างเลย
เนาะ
ใช่
ใครที่แบบว่าอยากจะผ่อนรถเดือนไม่เกิน 5,000 บาทแล้ววิ่งออกต่างจังหวัดบ่อยแล้วแบบว่ามองหารถที่แบบติดแก๊สแบบยิ่งประหยัดคูณ2เข้าไปใหญ่เนาะแบบ
ใช่ แนะนำคันนี้เลยเนาะ
หารถไม่ใหญ่มากแบบใช้2คนวิ่งต่างจังหวัดทำงานเป็นเซลล์ขายประกัน
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
เป็นเซลล์ต้องออกเดินทางหาลูกค้าตามบ้านนะคะแนะนำเลยประหยัดน้ำมันและที่สำคัญผ่อนไม่เกิน
ขนาดเล็กมินิ ใช่ค่ะ
5,000 บาทเนาะ
สบายๆเลยค่ะ ผ่อนสบายๆเลยตัวนี้เป็นปี
ใช่แล้วยังไงคะ
12 ค่ะ
ค่ะ
2012 ราคาอยู่ที่ 259,000 บาทค่ะ
อ่าฮะ
สำหรับที่ลูกค้าที่อยากได้แบบรถประหยัดเครื่องยนต์ 1,500 แต่ว่าติดแก๊สนะคะ ประหยัดมาก
ใช่แล้ว
ผ่อนอยู่ที่เดือนหนึ่งประมาณ 4,500 บาทประมาณนี้
ไม่เกินนี้เนาะ
จ้ะไม่เกินนี้
เดี๋ยวให้พี่